สวัสดีทุกท่านวันนี้ THEGREADT กลับมากับเกมเดิมนะฮะ คือ Summoners War มามาอวดกากอยเฉยๆนะฮะ อันนี้ ไอ ดี ของเลขาอุยเขานะฮะ ใครจะไปรู้ว่าตัวกากอยโง่ๆเนี่ยอ้าวหายไปแล้ว เป็นตัวฟาร์มที่ดีที่สุดแล้วอะ่ะ เดี๋ยวให้ดูนะฮะว่ามันเล่นยังไงกากอย อันนี้บ้านลกห้ามบ่นอ่า กากอยเนี่ยนะฮะ rune ดีก่อนดีกว่า rune เนี่ยใส่เนี่ยเข้าไปให้หมดเลยก็ได้ rune defense อ่ะคือเอ่อ status อ่ะ มันต้อง defense หนักๆ แต่ว่า เอ่อเลือดก็พอมีบ้างอย่างนี้ก็ได้แต่ว่า ถ้าเล่นจริงจังใส่ไปหมดอย่างนี้ก็ได้ นี่อ้าวนี่ก็ไม่หมดนี่หว่าไอ้สัส ก็ของผมจะใส่ rune defense สี่เลือดสอง ก็ status ประมาณนี้ defense ต้องสองพันอ่ะ ถ้าไม่ถึงสองพันก็อย่าไปอย่าไปเล่นเลย คราวนี้ก็ มาดู skill นะฮะ skill ที่เด็ดสุดเนี่ย คือ skill เนี้ยมันต้องใช้ skill นี้ก่อน skill สองเนี่ย คือทำให้มันเต็มไว้นะฮะ ทำให้มันเต็มหกขั้นเลย คือจะใช้วิชายั่วยุก่อนยั่วยุหมู่นะ พอยั่วยุเสร็จจะทำตัวเป็นหินเว้ย ไอ้พวกนั้นก็จะตีมันคนเดียว แต่มันเป็นหินอยู่ เลือดลดน้อยมาก แล้วทีนี้ก็ ระหว่างที่เป็นหินอยู่เนี่ย มันจะติด skill นี้ คือ ใครตีมา จะโดนตีกลับ คือตัวเองเลือดลดเองอะ่ะ เราไม่ได้ตีกลับหรอกเราเป็นหินไง แล้วก็ใครตีมาเนี่ยเลือดลดเองเว้ยตามสัดส่วนของ defense ถึงได้บอกว่า defense อ่ะให้มาสองพันไว้ ก็ นอกนั้นยังยังมีอีกนะฮะ คือหลังจากที่เราเป็นหินอยู่ใช่ไหมไอ้พวกมันตีมาเนี่ย มันโดนสะท้อนกลับปุ๊บ เวลามันตีมาเนี่ย ตัวหนึ่งตัวสองตัวสามตัวสี่ตีเนี่ย เราจะลดเวลา cooldown skill ด้วย skill ทั้งหมด คือนั่นหมายความว่าพอเราทำตัวเป็นหินโง่ๆ ให้เขาตีแล้วเนี่ย มันตีหนึ่งที skill ลด cooldown หนึ่งที พอมันตีหมด ปุ๊บ skill เหี้ยนี่ใช้ได้อีก <laughs> skill สองใช้ได้อีก ก็คือมึงอมตะเลยอะแล้วพอหายจากเป็นหินเนี่ยมันจะ heal ด้วยนะ มันจะ heal เท่าไหร่อ่ะ เนี่ยมันจะ heal สิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม เนี่ย เพราะงั้นสองอันเนี่ยจะเป็น loop เลยนะฮะ คือเราหนึ่งยั่วยุใช่ไหมยั่วยุแล้วทำตัวเป็นหินเว้ยเสร็จแล้ว skill นี้ติดใช่ไหม มันจะลด cooldown ลด cooldown ลด cooldown ไปเรื่อยๆ พอหมด turn ใช้ skill นี้อีกกลายเป็นหินอีก พอหายเป็นหินก็ฮิวมาสิบเปอร์เซ็นต์ สบายๆเลยนะฮะ skill หนึ่งเนี่ยช่างแม่งไม่ต้องสนใจ เพราะงั้นก็เดี๋ยวจะลองฟาร์มให้ดูนะฮะ ว่ามัน work จริงๆ ตัวกากอยกากอยลมนะ เอาเด็กไปนะฮะ เด็กโง่ๆไป สามตัว นี่ฟาร์ม auto เลยนะฮะ ไม่มีการ manual ทั้งสิ้น คือถ้าเกิดมันใช้ skill เนี่ยใน skill เนี้ย ก็ loop อมตะเลยนะฮะ เนี่ย ดูดูดูเลื่อนลดสองพันแปดเลื่อนลดสองพันแปดใครตีเนี่ยแล้วใช้อีกนะฮะ พอหลังจากหายเป็นหินก็ใช้อีก แล้วก็เป็นหินอีก ใครตีก็เลื่อนลดไปเนี่ย ใช้อีก ใช้เรื่อยๆ แล้วก็เป็นหินไป อ่ะ คราวนี้ก็รอ รอใช้ skill สอง อ่ะ ไม่ใช้ละอีเหี้ย auto มันก็จะโง่ๆอย่างนี้นะฮะ อ่ะ ไม่ใช้อีกแล้ว นี่กูอัดคลิปโชว์อยู่นะไอสัตว์ไอกากอยนาหี อ่า ใช้แล้วนะฮะ ตีปุ๊บเลือดลดเองนะฮะ ยืนยืนอยู่มอนตายเองอ่ะ อ่ะ ใช้อีกเรื่อยๆใช้อีกเรื่อยๆ อ่ะ คราวนี้ก็รอนะฮะ รอใช้ยั่วยุนะฮะ เอาหลับอด อ่ะหลับอีกอด รออีก turn หนึ่ง อ้าว ไอ้เหี้ย มันใช้ยั่วยุสิวะ เปิด skill สอง เอาหลับอด เออ ได้แล้วเว้ย แล้วทำเป็นตัวเป็นหินเว้ย พวกแม่งตี แล้วก็เราก็รี cooldown ไปเรื่อยๆ ใช้ได้อีก นี่ <laughs> ใช้ได้วน loop อย่างนี้เรื่อยๆนะ เพราะว่า เพราะงั้นตัวนี้ก็คือตัวฟาร์มที่สุดเถื่อนอะ สำหรับผมเลย ก็เราไม่มีมอนที่จะแนะนำอะไรมากมายนะ เพราะว่าเรา ไม่ค่อยรู้จักมอนที่อะไรหรอก เรากลับมาเล่นใหม่ไง แต่รู้สึกกากอยที่ชอบมากเลยอะ แล้วเวลาเอาไป อาร์ ที เอ หรือว่าเอาไป Arena ใช่ไหมยืนกับตัวเกราะอ่ะ มึงเอ้ยโคตรอมตะเลยเฮียใครตีแล้วเลือดลดเองด้วย แต่ว่า defense เราต้องสูงเท่านั้นเองนะฮะ โอเคสำหรับวันนี้ก็กากอยตัวเดียวพอนะฮะ ไปแล้วสวัสดีครับ